สวัสดีครับ ผมเจทักษิณเต็มโชคทรัพย์นะครับ Software Engineering จากบริษัท Ultimate Positioning จำกัด พิก โฟร์ ดี ประเทศไทยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับ พิก โฟร์ ดี Cloud Advanced นะครับ และการเปรียบเทียบการใช้งาน และคุณสมบัติของ พิก โฟร์ ดี Cloud Advanced กับ พิก โฟร์ ดี Mapper นะครับ ว่ามีฟังก์ชันไหนนะครับ ที่แตกต่างเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ ครับสำหรับ พิก โฟร์ ดี Cloud Advanced เนี่ยก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับสำหรับการทำแผนที่จากโดรนนะครับ งานติดตามความคืบหน้าแล้วก็งานของสนามนะครับ โดยฟังก์ชันของ พิก โฟร์ ดี Cloud Advanced เนี่ยจะสามารถ output ข้อมูลนะครับเป็นภาพ Orthomosaic นะครับ ข้อมูล ดี เอส เอ็ม ข้อมูล Point Cloud นะครับ หรือข้อมูล ดี วี ไอ นะครับ แต่จะอาจจะมีฟังก์ชันที่น้อยกว่านะครับ ในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมของ พิก โฟร์ ดี Cloud Advanced ครับ ก็จะมี หนึ่ง ฟังก์ชันของ Auto จี ซี พี และ Checkpoint นะครับ โดยทางฟังก์ชันนี้เราจะสามารถนำเข้าจุด จี ซี พี และจุด Checkpoint โดยทางซอฟต์แวร์จะทำการหาจุด จี ซี พี และจุด Checkpoint เนี่ย และทำการ mark จุดให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่ความถูกต้องเนี่ยอยู่ในระดับมิลลิเมตรนะครับ แต่ไฟล์ จี ซี พี และไฟล์ Checkpoint นะครับ ที่สามารถนำเข้าจะต้องอยู่ในรูปแบบของ ซี เอส วี ไฟล์เท่านั้นนะครับ และตัวอย่างของเป้าที่ซอฟต์แวร์จะสามารถอ่านข้อมูลได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นก็คือเป้าที่เป็นขาวดำนะครับ สลับกัน ซึ่งในส่วนของ พิก โฟร์ ดี Mapper เนี่ย เราจะต้องหาเป้าและทำการ mark เองนะครับ สอง ฟังก์ชัน Timeline ในฟังก์ชัน Timeline เนี่ย เราจะสามารถสร้างโครงสร้าง หรือสร้างโครงการบนพื้นที่เดียวกันในแต่ละวันได้นะครับ เพื่อดูไทม์ไลน์ของแต่ละวันได้นะครับ ต่อมาคือฟังก์ชันของ แคด Overlay นะครับ ฟังก์ชัน แคด Overlay เนี่ยเราสามารถนำเข้าข้อมูล แคด นะครับ มาซ้อนทับกับภาพถ่ายทางอากาศของเราได้นะครับ ต่อมาในฟังก์ชัน Calculator นะครับ Volume ก็คือเราสามารถวัดขนาดได้นะครับ และเปรียบเทียบพื้นที่ของ Volume ต่างๆได้นะครับ ต่อมาคือฟังก์ชัน Compare Image นะครับ ฟังก์ชันนี้สามารถทำการเลื่อนหรือ Compare ดูนะครับ ภาพต่างวันกันต่างต่างเวลากันนะครับ เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ต่อมาคือฟังก์ชันแชร์นะครับ ฟังก์ชันนี้สามารถแชร์ลิงก์ให้คนอื่นสามารถเข้าดูได้นะครับ หรือแม้กระทั่งสามารถแก้ไขได้นะครับ ในส่วนข้อแตกต่างนะครับ พิก โฟร์ ดี Cloud Advanced เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคสูง เพื่อรองรับการใช้งานแบบ พิก โฟร์ ดี Mapper นะครับ และยังสามารถเปิดให้ใช้งาน พิก โฟร์ ดี Cloud Advanced ได้จากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆได้นะครับ เราขอแค่มีอินเทอร์เน็ตเราสามารถล็อกอินเข้าได้ทุกที่เลย สอง คือ พิก โฟร์ ดี Cloud Advanced เนี่ยจะสามารถแชร์ลิงก์ได้นะครับ ให้คนอื่นเนี่ยได้อย่างไม่จำกัด และสามารถทำการเปิดให้แก้ไขได้ สามารถให้วัดและใส่ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆได้นะครับ แล้วก็ Pix โฟร์ ดี Cloud Advanced เนี่ยสามารถนำเข้าไฟล์ แคด ได้นะอย่างที่บอกไป ทำการ Auto จี ซี พี ได้นะครับ ในส่วนของ Mapper ที่เขาเด่นๆก็คือเขามีลิขสิทธิ์ถาวรนะครับ เขาไม่จำกัดจำนวนภาพในการนำเข้าในการวิเคราะห์เนาะ มีฟังก์ชันที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ Output ข้อมูลเนี่ยจะมีความหลากหลายมากกว่า Pix โฟร์ ดี Cloud Advanced นะครับ ในส่วนของราคาเนี่ย Pix โฟร์ ดี Cloud Advanced นะครับ รายเดือนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ รายปีปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่จะไม่มีลิขสิทธิ์ถาวรนะครับ ในส่วนของ Pix โฟร์ ดี Mapper เนี่ย รายเดือนจะเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ รายปีปีละ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ลิขสิทธิ์ถาวรนะครับ license ถาวรคือ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันเพิ่มเติมของซอฟต์แวร์ Pix โฟร์ ดี Cloud Advanced นะครับ และการเปรียบเทียบการใช้งานกับตัว Pix โฟร์ ดี Mapper นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อเสนอแนะ หรืออยากจะให้ทางเรานะครับทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ Pix โฟร์ ดี ตัวไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปเดียวนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อของทางบริษัท Ultimate Positioning จำกัดของเรานะครับ ในส่วนของท่านที่ขอเรื่อง Pix โฟร์ ดี Field มานะครับ เราก็จะพบกันเร็วๆนี้นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ